โอเคครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมช่างอาร์ตซอบอมเบซิ่งนะครับก็มาให้ดูงานที่เสร็จแล้วนะครับผม อ่ะ นี่รอยเชื่อมรอยผ่านะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะฮะผ่าแค่จุดเดียวนะครับตรงฝาไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ แล้วให้ดูนิดนึงครับ เดี๋ยวคนจะหาว่ายัดเยแก้วไม่เต็มนะครับอันนี้รูลูกรีเวทนะครับมันเป็นแบนติดเดี๋ยวผมจะ ติดแบนกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ แสงน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามืดละนะครับผม โอเคสีก็เก็บให้ตามนี้นะครับผมรีบนิดนึงนะครับเพราะว่ายังเหลือปลายอื่นที่ต้องรีวิวอีกนะครับผม อ่ะจุกตอนแรกมันมีจุกอยู่เห็นไหมตอนแรกมันมีจุกอยู่อันนี้ผมเอาออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาจุกใส่ไว้ในกล่องด้วยผมไม่เก็บไว้หรอกนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวจะเอาคืนกลับไปให้หมดของเดิมนะฮะเดี๋ยวจะเอาคืนไปอ่าเอาคืนกลับไปให้หมดไม่ต้องห่วงนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวมีคลิปอะไรรีวิวเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคครับผม โอเคครับผมมาดูปลายตัวนี้นะครับผม จากเดิมสนิมกินฝาผมแก้ให้เรียบร้อยละโอเคเดี๋ยวผมให้ดูให้ดูเลยอ่ารอยเชื่อมก่อนนะครับรอยผ่าก่อนนะครับอันนี้หนึ่งจุดแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งอันนี้ผมแก้ปัญหา สนิมกินรูด้วยนะครับผมเห็นไหมไม่มีสนิมแล้วนะครับแต่แต่อย่างที่บอกไปนะครับผมว่า สนิมมันกินจากด้านในถ้าจะแก้แบบคือส่งมาเชื่อมอุดรูอะไรเงี้ย มันไม่จบง่ายๆเชื่อผมนะครับถ้ามันเป็นอีกขอเปลี่ยนปลายใหม่ไปเลยแล้วตรงนี้นะผมแก้ให้แล้วเห็นไหมฮะ อ่า แก้ให้แล้วมืดนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน มันเย็นละนะครับ อ่ะตรงนี้นิดนึง โอเคขอให้ลูกค้ารีวิวกลับมาแล้วกันนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมรีบอยู่ นะครับผมอาจจะพูดเร็วไปหรือว่าพูดสะดุดขออภัยด้วยนะครับผมปลายตัวนี้ผมไม่ได้ตัดไอ้นี้ออกให้นะครับผมไม่ได้ตัดออกให้เนาะเผื่อเอาไว้ใช้งานนะครับไอตัวนี้เป็นรูระบายอ่าน้ำนะครับผม ก็ เอาไว้ใช้นะครับผม เนาะเพราะว่า ผม ไม่เห็นว่าเขาจะให้ผมตัดทิ้งเลยหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับตอนนี้ปิดรับงานอยู่นะครับก็จะเปิดรับงานเฉพาะส่งไปอ่าส่ง อ่าท่อสูตรมายัดใยแก้วนะครับผม นะตอนนี้รับเฉพาะการส่งท่อสูตรมายัดใยแก้วเท่านั้นนะครับผม ก็พวกปลายผ่าพวกคอไทเทเนียมตอนนี้หยุดรับไว้ก่อนนะครับผมปิดรับงานชั่วคราวนะครับผมแบบไม่มีกำหนดนะโอเคครับผม